มื้อนี้นนทิยาจะพาพ่อแม่พี่น้อง FC ไปตามแนวทางของแม่เพิ่นนะคะ แม่เพิ่นเลขลูกชายนะคะ3ตัวหางเดียวนะคะ สำหรับของแม่เพิ่น2ตัวหางเดียวนะคะ จะเป็นตัวใดไปเบิ่งไปชมนำกันเลยค่ะ บ่ได้มาสัมภาษณ์รถคันนี้ก็ออกงวดที่ออก87แล้วรถเก๋งอีกคันหนึ่งที่เป็นทะเบียน3663นั่นก็ออก2งวด รถบ้านพ่อโจออกตลอดเลย นนทิยาบ่ได้มาโดนแล้ว
ไอ้ตัวบอก84งวดเมื่อกี้นี่
งวดว่าหันฟันเกี่ยวอยู่บ่พ่อ
ฝันเกี่ยวกับงวด78ล้านเลยบอกมันไปซื้อ84ลองเบิ่งตัวนี้เด้อ
อ๋อ
ฝันออก78นั่นเด้ฝัน
อ๋อ78หนูบ่ได้มาตามโดนแล้วได้ยินข่าวว่าพากันลงกรุงเทพเนาะ สังกล้าทิมลูกค้าแท้ฮะ <laughs>
ไปเรียนไปเที่ยวซื้อเลยล่ะเขาพาให้ไปเที่ยวเขาเลยพากันไปเที่ยวไปทะเล
ไปทะเลบ่แม่ ได้ยินว่าไปชลบุรีไกลทะเล
ไปทะเลไป จันทบุรี
อื
ไปล่องแพเมืองเยียวมันนั่นล่ะพากันไปเขาพาไป
ม
ไปเที่ยวทะเล
นานๆไปทีเนาะพาลูกพาหลานไปเที่ยว
อยากมาคืออย่างนั้นมาบ่ได้ เขาบ่มาส่งกับมาบ่ได้อะ
ก็ได้ยินว่าเอารถมานำบ่แม่
แม่น เขาเอารถเก๋ง3603ให้เอามาใส่
ตั้งแต่เอารถคันนั้นมาออก2งวดแม่นบ่
ออกสองงวดแล้ว
รถคันนั้นคุ้นๆเนาะหนูจำได้ว่าหนูเคยมาสัมภาษณ์พ่อโจรถคันนั้นล่ะ
อืม
ที่เพิ่นว่าเพิ่นขับแล้วเกียร์มันหลุดแล้วมันก็ออก3โต
เอามางวดแรกมันออก63บ่
แม่น
งวดที่สอง มันก็ออก36อีก
จ้า36 ลาง
ลูกชายมันก็ฝันอยู่มันฝันว่ารถลงข้างทาง มันเลยอ้อมไปเมืองป้ายทะเบียนรถมันเลยเป็น3636มันว่า
จ้า อื ม
มันก็ฝันอยู่
รถอิหยังคือมาคูนแท้
เขาถามซื้ออยู่ที่มันก็บ่ขาย
เพิ่นว่ารถคูนเพิ่นเลยบ่อยากขายก็เลยให้พ่อกับแม่เอามาใช้
ว่ามาไว้ใส่ แม่นย่ำไปหาหมอไปหันมานี่ก็คล่องแคล่วเข้ากันน่ะนะ
อ๋อมันขับมันง่ายกว่ารถกระบะเนาะ แล้วงวดนี้เพิ่นฝันบ่แม่
วันนี้เราก็ฝันอยู่เด้ได้สามตัวพุ่นเด้ลองมึงเด้อ FC แต่ว่าจะซื้อหลายคานบ่ถือ
อืม
เขาได้865
865 3โต
สามตัว
แต่ว่างวดที่ออก63เพิ่นก็ได้63งวดถัดมาก็3636มันออก36 ล่าง
แมน แมน
งวดนี้ 865แม่เพิ่นได้ลอตเตอรี่จักใบแล้ว865นี่
วันนี้ก็ได้อยู่แปด บ่คันได้ไปในเมียงอยู่
<laughs>
<laughs> ว่านก็ไปหาหมอกาฬสินธุ์ก็บ่ได้ซื้อค่ายากนำตาถาตาหมอ
จ้า
ก็เลยบ่ได้ซื้อ
เลขลูกชาย865แล้วแม่เพิ่นสิลงทุนตัวใดงวดนี้คือได้ยินว่าเลขมักหนึ่ง
14ก็เลขนำแม่นี่แหล้วก็สิซื้อคือเก่ามาแหละ1441 นี่แหละ
จ้า จะตาม 1441
แม่น เคยซื้อตัวนี้ก็สิซื้อตัวนี้แหละ
แม่เพิ่นสิซื้อหางเดียวนี่
ก็สิซื้ออัน56ไปนำอยู่
กับเลขลูกชาย 8865เลขแม่ก็1441
แม่น แม่นก็สิซื้อไปนำอยู่
อืม แต่เก่าไปในเมืองซื้อสลากกินแบ่งมานำเนาะ
เอาว่าสิไปมื้อนี้ล่ะบ่ทันได้ไปอยู่ <laughs> ว่าสิไปมื้อนี้เดี๋ยวเก็บของแล้วพุ่นล่ะจังสิแล่นเข้าไปจักคราว
อื ม บ่เข้าไปในเมืองกาฬสินธุ์เราบ่ได้ซื้อมาเลย
โอ้ยคนขายบ่อึดแต่ว่ามันหั้นบ่ได้ไปซื้อหลายแต่มัน
ได้หน้าโรงพยาบาลหลาย
อืมหลาย
โอ้ยเวลาก็เกี่ยวกอดท่าแต่หมอ
บ่สนใจเบิ่ง
อืม
หมอก็ซัวว่าเขามาก็4 โมงซัวสิแล้วเมื่อวานมาฮอดกินข้าวง่าย3 โมงแลงเนาะโอ้ยตายตาย
คิวยาวล่ะแม่คันไปโรงบาลใหญ่
คิว คิวหลายค่ะคนอังนัดพร้อมกัน หลาย คน
ลูกชายแม่นี่เป็นคนบ่ค่อยฝันเนาะนานๆฝันทีจะแม่น
แม่นเพิ่นนั่นเลาฝันแม่นอยู่
แต่ว่าเลาเป็นคนบ่มักซื้อแม่นบ่แม่
แม่นเลาบ่ซื้อเอาแต่เลขรถมันลงหมู่มันถูกเป็นแสนมันบ่ได้จักบาทแหล้ว
อืม อืม
มันออกสามตัวที่มันรถมันชนกันเห็นไหม
แม่นงวดรถชนกันต่อดากกันตอนนั้นเนาะ
อันมันถูกสามตัว หมู่จังพากันมักเลขว่าที่นี่นำเอาว่าซั่นเขาได้เป็นแสนเจ้าของ <laughs> บ่ได้จักบาท
จ้า เจ้าของเป็นเจ้าของรถบ่ซื้อ
<laughs> ว่ากวนกัน
<laughs> อืมที่ว่ารถคันหน้ามันเบรกกะทันหันที่มันชนต่อกันตอนนั้นเนาะออกสามตัว
แม่นนั่นล่ะ นั่นล่ะ สามตัวนั่นล่ะ หมู่เขามักเล่นเขาได้เป็นแสนพะนะ
อืม
เจ้าของเขาเลยว่าผู้เจ้าของรถได้หลายปานใดน้อพะนะบ่ได้จักบาทพะนะเขาว่า
อืม <chuckles>
มันบ่มักเล่นเลขคนผู้นี้
แม่น คนบ่มักซื้อเลขนี่มักสิฝันเนาะ
แม่น
แต่ว่าผู้มักซื้อนี่บ่ค่อยฝันนำเลขนำเบอร์
แต่ว่าเมียมันซื้ออยู่แต่ว่ามัน แพงก็ยอมมันบ่ล่ะมันซื้อ
อืมเขาเจ้าเป็นทั้งเป็นคนทำมาหากินบ่
เมียมันก็ได้
แม่นเขาบ่มักเล่นเลข
มักลุ้นโชคเนาะ แต่ว่ารถก็คูณคูณ
เขาพากันซื้ออยู่
จ้า
แต่ว่าโดนๆจั่งซื้อดอก
เมียมันก็
จ้า คันฝันแต่ละเที่ยนี่สิโทรมาบอกแม่เพิ่นบ่
โทรมาเว้าให้ฟังอยู่เลาว่า
จ้า
ตอนอยู่กรุงเทพเลาก็ว่าแม่ฝันเกี่ยวรถอะเด้ ที่มันออก36เนาะ
อืม จ้า
ฝันว่ารถเก๋งลง รถเก๋งลงแล้วขี่และยางอ้อมไปเมืองดากรถ ป้ายทะเบียนรถจั่งใดจั่งเป็น3636มันว่า
ทั้งๆที่ทะเบียนรถมันเป็น 603
36 3603
แม่น
อ้อมไปเบิ่งแล้วว่า3636มันว่า
ป๊า
มันเรียกออกมาแล้วแม่เห็นบ่เลขออก36อีหลีแม่ซื้อบ่
ด ออก 36 ล่าง
บ่ซื้อแล้วกูว่าหัวก็ออก
ป๊าดฝันแม่นคักเนาะ
มันก็วาจั่งซั้นล่ะ
แม่นปานจับว่ามันออกคุณลางคนสิบ่ซื้อว่าเลขออกแล้วเนาะ
แม่น
ออก63ข้างบน563แล้วงวดถัดมามาออก36ล่างเนาะ
36มันนั้นรถลงข้างทางมันได้อ้อมไปเบิ่งรถมันเลยว่าป้ายทะเบียนจั่งใดเป็น3636มันว่า
มาตรงๆไม่ต้องกลับ อืม อืมอันแล้วงวดนี้865เพิ่นฝันว่าคนมาบอกหรือจั่งใดแม่
มันว่าฝันว่าเขาบอกนี่ล่ะมันว่า
จ้าฝันว่าเขาบอก
เขาบอกนี่ล่ะแม่ได้สามตัวพุ่นเด้งวดนี้มันเล่าว่า
แม่เพิ่นเคยฝันว่ามีคนมาบอกนี่ถูกบ่
เอาบักนี้ฝันเกี่ยวกับพวกผีดีๆเด้หมอนี่ <laughs> เพิ่นเป็นจั่งซี้เพิ่นผู้นี้
อ๋อ อื ม อื
เพิ่นผู้นี้เป็นจั่งซี้
ม ฝันเกี่ยวกับผีกับ
แม่น
ผีหรือภูมิมาบอกนี่บ่แม่เพิ่นคือเป็นคน
แม่น เพิ่นจั่งมักเป็นจั่งซี้เพิ่นผู้นี้
มีเซนส์
ทุกคนก็บ่ค่อยปากเลย
คนปากบ่เว้า
เป็นคนบ่ค่อยเว้า
แม่น
อืม
ปากยาก
อืม
คือลูกมันนี่แหละลูกมันคนใหญ่
เป็นคนบ่ค่อยเว้าเว้าน้อยๆ
ค่อยเว้าเว้าน้อยๆ
คันแม่นหนูสัมภาษณ์นี่หนูนี่ติเว้าจน
เออใครขาด
เออ
หนูเว้าจนลิงหลับ
ตาย
<laughs> มีแต่
ผู้ให้สัมภาษณ์บ่เว้า
<laughs> มีแต่มันสินั่งหัวขวนตัวแล้วมันบ่ค่อยปากค่อยเว้า
บ่ พ่อโจ้คือกันพ่อโจ้ก็เว้าน้อย
<laughs> มันบ่ค่อยปากค่อยเว้าดอก
สรุปว่าลูกชายฝัน3โต8
อืม เขาออกรถใหม่นั่นล่ะเขาเลยว่าเอาคันเก๋งขึ้นไปใส่ซะ เขาว่าเขาเลยออกรถใหม่ เขาว่ายามมาบ้านแก่ของมาบ่หมดเขาเลยซื้อรถใหม่
จ้า จ้า รถเก๋งก็ใส่ของได้น้อยเนาะ
รถเก๋งกะ รถเก๋งโอ้รถอันออกใหม่นั่นป้ายแดงนั่น1470
อื
เลข
ม
ป้ายแดงเขานั่นน่ะ
จ้า
นั่นล่ะ แต่ว่าซื้ออยู่แต่ว่า
ตอนนี้ยังบ่ทันได้ป้ายขาว
บ่ทันได้ป้ายขาว หัวเขาออก
1470
มันก็ออกนะ
หัวเขาออกแล้วก็มาหับแม่ลงไปหัวก็ออกวันเดือนมีนาวันที่
แต่ว่าเลข อ๋อเพิ่งออก
14มีนา24มีนาเขาออก
เป็นเดือนกว่าพุ่นแล้วกว่าสิได้ป้ายขาว
เดือนกว่าพุ่นล่ะ
แต่ว่าเพิ่นฝันเป็นโตคือ 865ส่วนโตแม่เพิ่นจะซื้อ4114มีซ้ำนี้นะคะ
แม่น 865 จ้าไม่สำคัญล่ะ
นะคะขึ้นหน้าจอให้แล้ว
เลข เออเลขก็บ่ถือจักเที่ยดอกอย่าพากันด่ากันเด้อ
<laughs> เป็นแนวทางค่ะบ่รู้ว่ามันสิออกตัวใดเนาะหามา3ตัว
ถ้าฮู้ที่ออกตัวใดบ่บอกตัวใดเด้อ
อ่ะ พามาสามตัวว่าเลขแม่เพิ่นเขาแล้วว่าสิว่า
ผู้ใดพ่อโจว่าคันฮู้ว่า บ่มีผู้ใดรู้เนาะว่าสิออกตัวใดนะ
บ่เห็นกันโดนเนาะกับนนทยาก็บ่เห็นกันแม่ก็ลงกรุงเทพไปเป็นเดือนกว่าพุ่นน่ะเนี่ยแม่ก็ได้หมอก็มา
บ่เห็น ไป เพิ่งมาแม่นบ่คะ จ้ะ
พาไปเที่ยว
อืม ได้ยินอยู่พ่อโจงวดว่าหันได้ยินว่าพ่อโจได้84บ่ออก85ผ่านมาเห็นเขาเจ้าเกี่ยวข้าวโอ้นึกว่าสงสัยใบเพิ่นก็สิเกี่ยวคือกัน
เกี่ยวแล้วพ่อโจ้นั่นเกี่ยวแล้ว ที่แรกว่าสิบ่หมานดอกเพิ่นเกี่ยวแล้วเพิ่นหมานอยู่
จ้า
เขามันห่างที่แรก
เขาก็ได้เขาห่างๆมีแต่ตัวใหญ่
ขนาดห้างคือว่าได้4อุ้ม5อุ้ม
ห่าง
ได้หลายอยู่ดิ
อื
ให้หลายนะ
ม
ได้หลายอยู่ดิจงไว้กินอุ้มหนึ่งพุ่นเนาะ
ป๊าดเอาแสดงว่าเอาข้าวใหม่กินแล้วข้าวเก่าที่ว่าเฮาขึ้นแล้วตอนเดือนธันวานี่แม่เอาขายหมดแล้ว
บ่เด้เทิงเรานั่นล่ะว่าข้าวนี่มันหอมมันแซ่บก็เลยจงไว้
อื ม
มันเป็นข้าวหอมนาคามันหอมอ่อนนุ่ม
ข้าวหน้าปังนี่นะ
แม่นใส่ข้าวหอมเด้
เอ อถ้าเบิ่งเด้อพี่น้องสัมภาษณ์แล้วสิซื้อข้าวเมียกิน
<laughs> ข้าวหอมนาคา
มาบ่มา ซื่อๆเด้อนี่สิมาเอาข้าวใหม่นำเพิ่น
อืม ซื้อก็บ่ให้ซื้อดอกซ้ำสิกินสิมาเนี่ยนั่นมันบ่อึดดอกซ้ำนี่
อืม
<laughs> เมื่อวานไปหาหมอก็ไปฝากหมออยู่กาฬสินธุ์
เอาให้จักฮอดหมอเพิ่นเดี๋ยวเขาไปฝากเพิ่นเพิ่นลัดคิวให้บ่ล่ะ
รู้จักฮอดหมอ <laughs> บ่ลัดคิวเพราะว่ามันคนหลายแต่ว่าเขาก็เฮ็ดให้เฮาดี
<laughs> อืม จ้า
เขาเฮ็ดให้เฮาดี
เดี๋ยวสิสรุปให้เด้อค่ะ ขอบคุณแม่เพิ่นหลายๆนะ
จ้าจ้า
ที่แบ่งปันนะคะให้ FC โชคดีกับแนวทางของแม่เพิ่น
<laughs> จ้าจ้า โชคดีทุกคนเด้อ
ของลูกชายเพิ่นของลูกชายนั่น
แม่นพ่อโจก็ท่านฝัน
865ของแม่เพิ่น4114นะคะสรุปตัดให้แล้วนะคะ
ลองมึงนะค่ะ จ้า